สวัสดีครับ หลังจากที่เราเดินออกกำลังกายแล้วก็มานั่งพักผ่อนชิลๆอยู่บรรยากาศ ที่ศาลาริมบ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ บรรยากาศดีมากๆเลยนะยามเย็นนะเลยก็อยากจะให้หลายๆคนได้ชมบรรยากาศกันนะเห็นไหม คลื่นลมที่ พัดเอา เป็นคลื่นน้ำเนี่ย นะ สวยงามมาก นะบรรยากาศดีฮะนั่งตรงนี้โอ้โห วิวดีแล้วก็ที่สำคัญคือได้รับแสงแดดด้วยนะ การที่ได้รับแสงแดดยามเย็นๆเนี่ยเป็นผลดีต่อสุขภาพนะทำให้ ร่างกายเราเนี่ย เหมือนกับได้สังเคราะห์วิตามินดีนะออกมาไปบำรุงกระดูกให้กระดูกแข็งแรงนะ บรรยากาศของแดดยามเย็นนะช่วง ห้าหกโมงเย็นเนี่ย กำลังดีเลยนะหรือว่าช่วงเช้าก็ หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้ากำลังดีนะ นี่บรรยากาศดีมากเลย แสงอาทิตย์กำลัง สาดส่องมา ผ่านช่องภูเขาเนี่ย สวยงามจริง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง นี่ วิวสวยๆริมบ่อน้ำเนี่ย น่านั่งมากนะ ลมเย็น แบบฉ่ำเลยนะ เหมือนแบบ เราเปิด พัดลมเบอร์ สองเบอร์สามเลยนะ เนี่ย ฉ่ำๆเลย โดยเฉพาะพัดผ่านน้ำเนี่ยเป็นพัดลมไอน้ำด้วย เนี่ย วิวก็สวยนะดูคลื่นในน้ำก็สวย ดูวิวต้นไม้นะ ตัดกับ อาอาคารต่างๆนะ แล้วก็ท้องฟ้าก็มีเมฆสวยๆเลย นี่ฮะ โอ้โห เห็นไหมฮะ เจอ พระอาทิตย์นะกำลังจะลับขอบฟ้าตรง ช่องเขาพอดีนะ เนี่ย นึกถึงวัยเด็กนะเวลาเราจะวาดรูปเนี่ย เราไม่เคยเห็นภูเขา เราก็จะดู วิวก็เหมือนเนี่ยแหละ นะภูเขาแบบนี้แหละนะที่เราวาดรูปกันในวัยเด็ก นะสมัยเด็กๆเนี่ยไม่ไม่มีทีวีไม่มีสื่ออะไรให้เราเห็นเราก็คิดจินตนาการเรานะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ มี พระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้ นะ เนี่ย วิวสวยมาก เย็นสบายเลย ก็เก็บมาฝากกันนะบรรยากาศยามเย็นที่ สัตหีบนะ โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ วิวสวยมากแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ เก็บบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ